ทุกคนตัวนี้คือถนนคนเดินของเมืองฮานอยเนาะหมอแอนนาเองก็จะไปเนาะพาทุกคนไปเบิงถนน street คนเดินเนาะทุกคนบรรยากาศดีอากาศดีตอนนี้ก็สิบห้า องศาอยู่ที่ฮานอยเนาะบอกเลยว่าเป็นจุดใจกลางเมืองเลยที่เราไปนอนพักแล้วมันจะมีถนนคนเดินเนาะที่คนต้องไปเนาะบอกเลยว่าสายเที่ยวต้องไปให้ฮอดให้ถึงเมืองฮานอยนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นบอนที่แบบว่าเขาเจ้าจะมีฮ้องเพลงเนาะตามถนนเลยแล้วก็มื้อนั้นก็ย่างไปก็ไปเจอแบบกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าอุ๊ยคนคือเบิ่งหลายแท้เนาะฮ้องเพลงโคตรม่วนแนวใดทุกคนแบบว่าเจอวงใดกลุ่มใดก็คือจุดบ่อยู่นะจ๊ะเนาะแอนนาก็แบบว่าอุ๊ยต้องไปแล้วแหละเนาะต้องม่วนเนาะทุกคนเนาะฟังเพลงแล้วเนาะก็ถนนเดินต่อไปเนาะทุกคนถนนคนเดินไปฮอดจุดใดเนาะที่มีคนฮ้องเพลงนู่นนี่นั่นเนาะก็ป่อนกระเป๋าไปอากาศดีเนาะบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนจะมีจุดห้าแยกเนาะทุกคนจุดห้าแยกที่อยู่ใจกลางเมืองเลยเนาะมันก็จะมีลานคอนเสิร์ตแล้วก็จะมีถนนคนเดินมีร้านเหล้าร้านเบียร์จะเป็นบ่อนนั่งน้อยๆป๊อกๆแป๊กๆเนาะแต่บอกเลยว่าอาหารก็แซ่บแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็ม่วนเนาะคนที่แบบว่าเออมักมักการท่องเที่ยวแบบสบายคือแอนนาบอกเลยว่าจะติดใจเมืองฮานอยต้องกลับไปอีกแน่นอน